ประทับใจในเรื่องการปลุกพลัง เราไม่คิดว่าเราจะเสียน้ำตาในวันนี้ <laughs> แต่ว่าก็เหมือนได้ clearing therapy ตัวเองไปด้วยเนาะ รู้สึกว่ามันได้กลับไปหาตัวเองทั้งในอดีต แล้วก็ได้มองไปถึงอนาคตแล้วรู้สึกว่าเราโล่งขึ้นจริงๆอะค่ะ
เอ็น แอล พี อะค่ะ จิตใต้สำนึก แล้วก็จะเป็นในส่วนของเวิร์กช็อปการทำเรือใบค่ะ
ชอบในการที่ได้เรียนในเรื่องของการบริการนะคะ ที่มีความแตกต่างของ service
การสอนของโค้ชอะค่ะ ไม่เหมือนเป็นการมาสัมมนา แต่ว่าเหมือนเป็นการมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกดีค่ะ ก็มีความสุขมาก
คือไม่คิดว่ากระบวนการมันจะแบบทำให้เราได้อะไรเยอะขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องความรู้เรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องภายในของเราที่แบบเอ้ยไม่ค่อยได้ไปขุดคุยมันเท่าไหร่
มีความรู้สึกว่าเรามีพลังและมีกำลังใจที่อยากจะนำตรงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ตรงจุดนี้ค่ะนำไปต่อให้ทีม ให้เขาได้มีความรู้สึกว่าไปแนวทางเดียวกันกับที่เราได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ
จะเอาไปบอกต่อน้องๆค่ะ แล้วก็กลับไประดมความคิดกัน แล้วก็ทำเวิร์กช็อปให้น้องในทีมได้แบบเหมือนที่เราทำกันวันนี้ค่ะ
วันนี้พลอยได้เปิดใจเพื่อที่จะรับแล้วก็คว้าโอกาสในการที่กลับมาอยู่กับตัวเอง ทีนี้เรารู้สึกว่าเรามีพลังแล้วเราก็จะเริ่ม give มอบให้กับคนอื่นค่ะ
เราเอาปัญหามาตั้ง แล้วก็ทำไมมันเกิดปัญหานี้นะ แล้วการเกิดปัญหานี้เราจะทำยังไงได้บ้าง รู้สึกว่าขั้นตอนนี้เราน่าจะใช้ แล้วก็ไม่เคยได้ใช้เลย หลังจากนี้ก็ได้ใช้แน่นอน เลิศมากครับผมปังมาก มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน
อยากให้ทุกคนได้เรียนนะคะ เพราะว่าคอร์สเนี้ยสนุกจริงๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ แล้วก็ต่อยอดให้องค์กรที่เราทำงานอยู่ด้วยค่ะ
อยากให้เขาเก็บเกี่ยวเยอะๆ แล้วมันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่ได้สามารถหาได้ในห้องเรียน แต่เราสามารถหาได้ด้วยประสบการณ์ที่เขาได้แชร์มาให้เราฟังค่ะ
เปิดใจแล้วกันเนาะอยากให้ของขวัญอะไรกับตัวเองอะมานั่งเทคตรงนี้ แล้วก็ค่อยกลับไปเปิดที่บ้านว่าเฮ้ยวันนี้เราได้อะไรไปบ้าง
คิดว่าเป็นโอกาสดีๆ ที่ห้ามพลาด <laughs>